กันสาธุสวยเนอะกายกรรมังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
กายกัมมังยังยังยัง
กัมมัง
กายกัมมัง
โนกัมมัง
มโนกัมมัง
กรรมใดๆ ที่ลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
ล่วงล้ำกำเกินคุณย่าคุณยาย ขอฮือทวดหนอผิดไป
ทวด
คนเท่าละ เอาโสที่ฮือลูกหลาน
ลูกหลาน
พร้อมทั้งขอให้อยู่เป็นมิ่งขวัญลูกลูกหลานหลานอายุยืนร้อยปี เป็นเก้าเป็นสีให้ลูกหลานเนอะเห็นแล้ว
ร้อยปี
เอากราบ
แตะละแตะละ
เอาผมเลยผมเลย
โอ้ยแหมมือนี่มันถึงจ้ะ
ถึงยังถึงยัง
ถึงยังถึงยัง
โอ้ฟังกำสตังค์เนี่ยเดี๋ยวก่อน เออกำดอก
เปิดจะเอาดอก
อ่าข้อหัวเลยข้อหัวเลย
อ้าวแตะ
หน้าปลาเป็นคนเลยเหรอ
เอาวันนี้วันดีลูก
อันนี้วางนี่แม่เนาะจะ
ได้มาดำหัวขอให้อยู่ดีมีสุขมั่งมีเจริญเจริญ
สาธุ
โอ้ย
สาธุ
ขอให้ป้าขายครัวดีน่ะ
มาถึงมาถึงแห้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 งขยับมาขยับมาลูกหลานขยับมา
เออเออไม่เป็นไร
ได้ละเดี๋ยวให้ตาอุ๋ยให้อันนี้ต่อ
ทางนี้อ่ะเดี๋ยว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 
อ่าเอาได้ได้ได้ให้ทวดให้นะศักดิ์สิทธิ์ดี
เอาเหวียงเลย
เรียงเลยนี่ เอาเลย เอาในเล็กกัน
จำการทำงาน
เออไม่ถึงยังไม่ถึง
ไม่ถึงไม่
นี่แน
นั่นโหล่ นั่นโหลนั่นโหล
อีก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 ข้างหลังโอ๊ตอ่าโอ๊ตเอาหัวมาใกล้ๆโอ๊ตเอาหัวมาใกล้ๆ
นั่นโหล เอาอ้นกำอ้นกำอ้นกำเอา
เออ
โอ้ยเต็ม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 
นี่นี่หวานนี่หวานนี่เออแล้วยังหลวมเนี่ย
ไม่โดน
เอาเร็วเร็วพี่หวานก่อนพี่หวานก่อน
การบริหาร
เออ ได้ละโอ้
เออ นั่นนั่นนั่น
โอ้
นั่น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 
ขอบคุณคร
ขยับัเข้ามาขยับเข้ามา
บ
มากะขยับมา
ได้แล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เข้ามากะเข้ามา
มีแฟนอย่ามีแฟน
ปัดไปเลย
ยังมาโดนเตื้อยังมาโดนเตื้อ
แน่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 ห้องนี้ยังมีแฟนเดี๋ยวมาใกล้
เข้ามาที่มาใกล้ๆที่
ป้าจะให้ทวดเคาะหัวเลย
ใครมีแฟนขอให้แฟนดีๆเด้อเสื้อชมพูเด้อรู้เลยนะรู้เลยนะ
รู้ด้วยรู้
เห็นหน้าเอ๋บอกใครมีแฟนไหวแฟนดีๆอ่ะ
โอ้มาโดนเลยอ่ะสงสัยมาได้มีแฟนดีๆแล้ว
แล้วดุกแต่งงานล่ะดุกอ่ะ
สุดแรงเลย
เอาเอา
เอามาเอามาโดนโดนเต็มเต็ม
หัวเลย เอาเต็มเต็มๆจะได้มีแฟนกันเลยนะ
เขาบอกว่าขอเต็มเต็มๆอ่ะทวดคนเนี้ย
มาเร็ว
ทวดยกขันเทเลย ยกขันเทอ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้ววางได้ ปล่อยแม่แม่ไป
มา
อ้าวใครเป็นพยม เก็บเงินทวด
อ่าทวดแกมไปเลย
โอ้โลดมา ยืมตังค์หน่อย
อ่า แกมเป็นกำเลยเออ